เมื่อวัยสาวคราวใสฉันไหลหลง จึงทะนงยึดมั่นความขันแข็ง มาบัดนี้กายกรฉันอ่อนแรง ทุกหนแห่งกายายากคล้าไคล มีกายค้อมน้อมก้มทั้งผมขาว ทุกย่างก้าวเท้าสั่นจนหวั่นไหว อีกผอมแห้งแรงหมดรันทดใจ คงจากไปไม่นานสังขารเรา ครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน ธรรมดาของสังคมไทยเรา เมื่อมีการเจ็บป่วยไข้ ก็มักจะไปหาหมอ หรือว่าหาซื้อหยูกยามากิน เพื่อบรรเทารักษาอาการ และนอกจากนี้แล้วครับ บางบ้านหรือว่าบางครอบครัว ก็มักจะนิมนต์พระสงฆ์เพื่อที่จะมาสวดมนต์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ซึ่งบทสวดมนต์ที่ใช้ในการทำพิธีที่คนไทยเรารู้จักกันสำหรับสวดให้คนป่วยฟังส่วนมากก็จะเป็นบทโพชฌงค์ ซึ่งบทสวดมนต์นี้ก็มีความเป็นมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล และอีกบทสวดมนต์หนึ่งครับ ที่เราก็มักจะได้ยินกันบ่อยๆในเวลาที่สวดให้คนป่วยฟัง นั่นก็คือบทสวดมนต์บังสกุลเป็นครับ ครับในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่มาของบทสวดบังสกุลเป็นให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ครับก่อนที่จะไปรับฟังนั้นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องโลกของนิทานไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องโลกของนิทาน ก็สามารถกด Super Thanks หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี มีกุลบุตรคนหนึ่งเป็นชาวเมืองสาวัตถี มีนามว่าติสสะ กุลบุตรผู้นี้เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อได้ฟังพระธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็มีจิตใจเลื่อมใส ตั้งใจถวายตนในพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต เมื่อเขาตัดสินใจได้ดังนั้นแล้วก็ขอบรรพชาอุปสมบทจากพระศาสดา เมื่อบวชแล้วในพระศาสนา มีนามว่าพระติสสะเถระ ครั้นบวชแล้วไม่นานนัก ก็มีกำลังฌานโลกี เกิดขึ้นกับท่าน คือทรงตัวได้บ้าง ทรงตัวไม่ได้บ้าง กำลังยังไม่มั่นคง ในกาลต่อมาโรคร้ายได้ปรากฏขึ้นกับร่างกายของท่าน คือมีตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ปรากฏแล้วทั่วทั้งตัว ต่อมาเจ้าตุ่มนั้นก็โตขึ้นเท่ากับเม็ดถั่วเขียว จากเม็ดถั่วเขียวก็ใหญ่เท่าเม็ดถั่วเหลือง จากเม็ดถั่วเหลืองก็ใหญ่เท่าผลส้ม หนักๆเข้าก็ใหญ่เท่ากับผลมะตูม กระจายตัวทั่วแล้วทั้งร่างกายนั้น พอเม็ดต่างๆพองใสโตเท่ามะตูมแล้ว ก็จะแตกออก เมื่อตุ่มทั้งหลายได้แตกออกแล้ว มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มทั่วทั้งร่างกายแล้ว พระติสสะก็มิอาจลุกขึ้นได้ ทำให้ร่างกายของท่านเป็นช่องเล็ก เป็นช่องน้อย คนทั้งหลายจึงเรียกท่านว่าพระปูติคัตตติสสเถระ ซึ่งแปลว่าพระติสสเถระผู้มีร่างกายเน่า ต่อมาไม่นานนักกระดูกของท่านก็ได้แตกออก ผ้าห่มและจีวรทั้งหลายก็เปื้อนแล้วด้วยน้ำหนองและน้ำเหลือง บรรดาหมู่เพื่อนพระภิกษุและสัทธิวิหาริกทั้งหลายก็มิอาจปฏิบัติให้ไว้ได้ จึงได้พากันทอดทิ้งปล่อยให้ท่านได้นอนรอความตายอยู่ณที่แห่งนั้น ครั้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก พระปูติคัตตติสสเถระได้ปรากฏแล้วในข่ายพระญาณของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของท่าน จึงดำริว่า ภิกษุผู้นี้ถูกพวกสัทธิวิหาริกและญาติทอดทิ้งแล้ว ถ้าว่าเราไม่เป็นที่พึ่ง เธอผู้นี้ก็จะไม่มีที่พึ่งอีก ดังนั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎีไปยังโรงแห่งไฟทรงล้างหม้อตั้งเตา รอน้ำให้ร้อนแล้ว เสด็จไปจับที่ปลายเตียงที่พระเถระนั้นนอนแล้ว ทรงเปลื้องจีวรที่ห่มอยู่แล้วขยำด้วยน้ำร้อน ทรงใช้น้ำอุ่นนั้นชำระร่างกายของพระเถระนั้น และรอให้จนแห้ง ทรงให้พระเถระนั้นนุ่งห่มจีวรแล้ว มีร่างกายสบายแล้ว จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้ว ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับยืนอยู่ที่หัวเตียง ใกล้กับศีรษะของพระเถระนั้น แล้วตรัสพระคาถาว่า อจิรังวัตยังกายโย ปะทวิงอธิเสสติ ชุทโธอเปตวิญญาโน นิรัตถังวกริงคลัง แปลเป็นไทยว่า ไม่นานหนอร่างกายนี้จักนอนทับแผ่นดิน กายนี้มีวิญญาณไปปราศแล้ว อันบุคคลทิ้งแล้ว ราวกับท่อนไม้ไม่มีประโยชน์ฉะนั้น ในการจบลงแห่งพระคาถา พระติสสเถระได้บรรลุอรหันตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ แล้วก็ปรินิพพานทันที เมื่อพระเถระปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงให้จัดฌาปนกิจสรีระของท่าน แล้วทรงเก็บอัฐิ แล้วโปรดให้สร้างสถูปบรรจุไว้ ในกาลลำดับมาภิกษุทั้งหลายได้เกิดความสงสัยจึงได้ทูลถามกับพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุผู้มีอุปนิสัยแห่งอรหันตผลเช่นนี้ อันเหตุอะไรเล่าจึงมีร่างกายที่เน่าเปื่อย และกระดูกที่แตกหักเช่นนี้ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผลนี้ทั้งหมดเกิดแล้วแก่ติสสะนั้น ก็เพราะกรรมที่ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ทูลถามกับพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็กรรมอะไรเล่าที่ท่านติสสะได้ทำไว้แล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสอดีตชาติของพระติสสะ ให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้ฟังว่า ในสมัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะพุทธเจ้านั้น พระติสสะได้กำเนิดแล้วเป็นพรานนก ฆ่าแล้วซึ่งนกบำรุงแล้วซึ่งอิสรชน คือรับจ้างฆ่านกให้กับคนใหญ่คนโต ส่วนนกที่เหลือก็เอามาขาย นกที่เหลือจากการขายก็หักปีกหักขาเก็บไว้ พอคิดว่าถ้าฆ่าแล้วเก็บไว้ นกเหล่านี้ก็จะเน่าเสียหมด และตนเองต้องการบริโภคเท่าใดก็ปิ้งไว้ ส่วนนกที่หักปีกหักขาไว้นั้น ก็จะขายในวันพรุ่งนี้ วันหนึ่ง เมื่อโภชนะอันมีรสดีของเขาสุกแล้ว เขากำลังเตรียมบริโภค ในขณะนั้นเองมีพระขีณาสพคนหนึ่ง เดินมาบิณฑบาตที่บ้านของเขา เมื่อเขาเห็นพระเถระแล้ว ก็คิดว่า เราได้ฆ่าสัตว์มีชีวิตมากมายนัก บัดนี้มีพระมายืนอยู่ที่หน้าเรือน โภชนะอันเดียวของเราก็มีอยู่ เราควรถวายอาหารแก่ท่าน เมื่อเขาคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงได้รับบาตรจากพระเถระ ใส่โภชนะอันเลิศรสจนเต็มบาตรแล้ว ถวายบิณฑบาตนั้น แล้วไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยกุศลบุญนี้ ขอข้าพเจ้าพึงบรรลุธรรมที่ท่านบรรลุด้วยเถิด พระเถระนั้นได้อนุโมทนาว่า ขอท่านจงเป็นอย่างนั้นเถิด ในลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผลทั้งหลายนั้นได้เกิดแล้วแก่ติสสะ เพราะกรรมของเขาเอง เพราะทุบกระดูกของนกนั้น จึงยังผลให้มีร่างกายเน่าเปื่อย มีกระดูกแตกหัก ส่วนบิณฑบาตที่ถวายแก่พระขีณาสพนั้น และแรงอธิษฐานนั้น ยังผลให้เธอนั้นได้บรรลุธรรมคือพระอรหันตผลแล้ว ภิกษุทั้งหลาย กรรมที่บุคคลทำไว้แล้วย่อมไม่ไร้ผล ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระคาถาต่อว่า อายุอุสมาจะ วิญญาณังยะถา กายังชะหันติมัง อตาวิโถ ตถาเสติ เอถาสาโร นวิชติ แปลเป็นไทยว่า เมื่อใดอายุไออุ่นและวิญญาณได้ทิ้งกายนี้เสียแล้ว เมื่อนั้นกายนี้ก็ถูกทอดทิ้ง นอนอยู่จะหาสาระใดๆในกายนี้ไม่มีเลย เมื่อต้นไม้ตายแล้วยังมีท่อนไม้ ยังมีสาระประโยชน์ในการหุงต้ม หรือทำสัมภาระอย่างอื่นได้ แต่กายนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้ มีแต่เป็นเหยื่อของหมู่หนอนและแร้งกา เมื่อตายแล้วคนที่เคยรักก็ไม่ปรารถนาจะจับต้อง วิญญาณหรือจิตจะเป็นแกนสำคัญให้ร่างกายนี้พอมีค่าอยู่ ครั้นปราศจากวิญญาณนี้เสียแล้ว กายนี้ก็กลายเป็นของไร้ค่า ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องที่มาของบทสวดมนต์บังสกุลเป็นครับ ซึ่งบทบังสกุลเป็นนี้ก็จะเป็นหนึ่งในบทที่นิยมใช้สวดสำหรับสะเดาะเคราะห์หรือว่าต่อชะตาให้กับคนป่วยนะครับ บทนี้ก็จะมีอยู่ว่า อจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติ ชุดโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวัตลิงคลังนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยว่า ไม่นานหนอกายนี้จักนอนทับแผ่นดิน กายนี้มีวิญญาณไปปราดแล้ว อันบุคคลทิ้งแล้ว ราวกับท่อนไม้ไม่มีประโยชน์ฉะนั้น หวังว่าเรื่องนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ในการสั่งสมคุณงามความดีและตั้งตนเป็นคนไม่ประมาทนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ฟังมาจนถึงตรงนี้